สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเรียนสระในภาษาไทยกับครูเจี๊ยบนะคะ วันนี้ครูเจี๊ยบจะพาเด็กๆไปพบกับสระอะไร เดี๋ยวไปฟังเพลงสนุกๆกันก่อนนะคะ และหลังจากฟังเพลงจบแล้ว ครูเจี๊ยบมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นกันด้วยค่ะ เราไปฟังเพลงและเล่นเกมกันเลยค่ะ
ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใครใครให้เรียกโอนำหน้าใครใครให้เรียกโอโทโทโคโต โอ โฮ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ทั้งตัวสะกดมากมายลูกโป่งโคมไฟและไก่ต้งช้างโงกโชคโชนทั้งโชคดีโอนี้เสียงยาวทุกคำ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใครใครให้เรียกโอนำหน้าใครใครให้เรียกโอโทโทโคโต โอ โฮ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ทั้งตัวสะกดมากมายลูกโป่งโคมไฟและไก่ต้งช้างโงกโชคโชนทั้งโชคดีโอนี้เสียงยาวทุกคำ
สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้พี่กุ๊กไก่จะพาเด็กๆไปเล่นเกมทายคำจากภาพกันนะจ๊ะ คำที่เราจะเล่นกันในวันนี้คือ คำที่ประสมสระโอ แบบไม่มีตัวสะกด และมีตัวสะกด ชุดที่แปด ข้อที่หนึ่ง จากภาพ คือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่หนึ่ง โบ ข้อที่สอง จากภาพ คือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่สอง โห ข้อที่สาม จากภาพคือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่สาม โต ข้อที่สี่ จากภาพคือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่สี่ โถ ข้อที่ห้า จากภาพคือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่ห้า โค ข้อที่หก จากภาพคือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่หก โดด ข้อที่เจ็ด จากภาพคือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่เจ็ด โลก ข้อที่แปด จากภาพคือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบ ข้อที่แปด โหด ข้อที่เก้า จากภาพคือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่เก้า โชค ข้อที่สิบ จากภาพคือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่สิบ โหด เก่งมากจ้ะเด็กๆ เอาไว้มาเล่นเกมกับพี่กุ๊กไก่อีกนะจ๊ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เด็กๆรู้จักสระโอกันแล้วใช่ไหมคะ สระโอเป็นสระเสียงยาว เขียนไว้ด้านหน้าพยัญชนะต้นใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆรู้จักสระโอกันแล้ว เดี๋ยวเราไปฝึกเขียนสระโอกันนะคะ วิธีการเขียนสระโอนะคะ เราจะเริ่มต้นเขียนหัวจากบรรทัดล่างสุดแล้วลากเส้นตรงเลยเส้นบรรทัดด้านบนขึ้นไปประมาณครึ่งบรรทัดนะคะ จากนั้น ลากเส้นโค้งไปทางซ้ายมือพอประมาณ แล้วลากวกกลับขึ้นด้านบนไปแบบนี้นะคะ ตวัดโค้งเป็นหางขึ้นไปเล็กน้อยแบบนี้ นะคะ เด็กๆฝึกเขียนตามรูปศรได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆฝึกเขียนได้แล้ว อย่าลืมไปฝึกเขียนในสมุดการบ้านของเด็กๆด้วยนะคะ ต่อไปครูเจี๊ยบจะ พาเด็กๆไปฝึกอ่านผสมคำสระโอกับคุณครูกวางกันนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะฝึกอ่านผสมคำสระโอเสร็จแล้ว วันนี้ครูเจี๊ยบมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฟังแล้วก็ฝึกท่องตาม นิทานที่ครูเจี๊ยบนำมาฝากให้ด้วยนะคะ เป็นการทบทวนอีกหนึ่งรอบ หลังจากนั้นครูเจี๊ยบก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำลงในสมุดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูเจี๊ยบก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
คุณครูกวางเนอร์เซอรี่
แบบฝึกอ่านภาษาไทย ชุดฝึกประสมสระ สระโอ โอ อ่านว่า สระโอ โก อ่านว่า กอโอโก โจ อ่านว่า จอโอโจ โผ อ่านว่า ผอโอโผ โท อ่านว่า ทอโอโท โด อ่านว่า ดอโอโด โต อ่านว่า ตอโอโต โบ อ่านว่า บอโอโบ โป อ่านว่า ปอโอโป โข อ่านว่า ขอโอโข โถ อ่านว่า ถอโอโถ โส อ่านว่า สอโอโส โห อ่านว่า หอโอโห โค อ่านว่า คอโอโค โง อ่านว่า งอโอโง โช อ่านว่า ชอโอโช โซ อ่านว่า ซอโอโซ โน อ่านว่า นอโอโน โพ อ่านว่า พอโอโพ โม อ่านว่า มอโอโม โย อ่านว่า ยอโอโย โร อ่านว่า รอโอโร โล อ่านว่า ลอโอโล โว อ่านว่า วอโอโว โฮ อ่านว่า ฮอโอโฮ มอโอโม หอโอโห โมโห ซอโอโซ ซอเอเซ โซเซ ยอโอโย ยอเอเย โยเย ลอโอโล ลอเอเล โลเล มอโอโม มอเอเม โมเม อโอโอ ชออาชา โอชา
โค สีโกโก้ สระโอเป็นสระเสียงยาว วิธีเขียนสระโอให้ถูกวิธี เริ่มต้นที่จุดสีแดง โค้งลงแล้วม้วนขึ้น ลากขึ้น โค้งขึ้นไปทางซ้าย โค้งขึ้นไปทางขวา ตวัดปลาย เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น อ่านเสียงพยัญชนะต้นก่อน แล้วตามด้วยเสียงสระโอ คอ โอ โค มาฟังนิทานกันนะจ๊ะ โคตัวโต ชื่อโอโม สีโกโก้ โอโม ตาโต ชอบโม้ โคหูโต ชื่อโตโต้ ไม่ขี้โม้ โตโต้ชอบเดินโซเซ จิงโจ้ขาโต ชื่อโจโจ้ จิงโจ้ชอบเดินโตเต๋ โจโจ้ขาโต โตเต๋มาพบโอโม และโตโต้ โอโมชอบโม โมเมว่าตัวโก้ โจโจ้และโตโต้ บอกโอโมให้หยุดโม จะได้มากินแตงโม ลูกโตโต โอโมร้องโอ้โห ทำตาโต โอโมมองดูแตงโม ลูกโตโต